เคยอยู่แต่ห้องแอร์เรามาตากแดดดู
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่หลาวหญิงสาวน้อยเพียงเพียงที่ช่อง Song ชาแนลครับวันนี้เป็น จิตอาสานะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เกี่ยวกับโครงการโคราชเมืองสะอาดนะครับเนาะ ทางฝ่ายปกครองนะครับร่วมกับฝ่ายบริหารนะครับ โดยการนำของท่านนายอำเภอหนองบุญมากครับท่าน รองผู้ว่านะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะ องค์การปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยครับ สมาชิกนะครับร่วมกันการพัฒนาครับ ขยะมากมายเลยครับเขามาทิ้งนะครับริมถนนนะครับเนาะ ครับต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับจิตอาสานะครับทุกท่านนะครับเนาะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะช่วยให้ ถนนสองสี่นะครับสะอาด นะครับ อันนี้ครับท่านปลัดท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญนาคครับ ลงมือด้วยตนเองครับนี่ท่านผู้ช่วยนะครับหมู่สองโคกพวง นะครับหนองบุญมาหนองบุญนาคนะครับเนาะครับนี่ ครับนี่สมาชิกครับ อันนี้คือหลังทำนะครับ ตัดกิ่งไม้นะครับหน่วยอนุคือกำลังทำนะครับ ครับ
หน้าแดงหน้าดำกระดาษ จากคณะครู
นะครับ
โอ้มาครับผมดำมาอีกแล้ว
เออ
ใครถามหา
เอาครับหลุมดำมาเพิ่มอีกแล้วนี่ครับ <laughs> ครับนี่เจ้าหน้าที่ ครับอบต ครับ ครับ
เอาเร็วอยู่ดีภารกิจอ่ะเนี่ย
ครับนี่ครับ เอาขอบคุณจิตอาสาทุกทุกท่านนะครับเด้อนี่ครับ
ยายมีเสร็จแล้ว
ตำบลหนองบุญนาคตำบลหนองบุญนาค
ไม่เหลือเลยอ่ะชวนดาวไปชุ่มทำ
ครับอันนี้คือหลังทำแล้วนะครับเนาะ นี่ครับดูขยะครับที่ผู้ไม่หวังดีนะครับเนาะ เอามาทิ้งครับเนี่ย ครับดูดิครับนี่ ริมถนนสองสี่ครับนี่ช่วงบ้านซับตะเคาะหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลหนองมูนาคครับ ครับช่วงยูเทิร์นนี่ครับโอ้ครับ เหมือนเป็นที่ทิ้งขยะนะครับอันนี้โอ้เป็นนิสัยกันนะครับเนาะ ต้องแช่งให้เป็นหมันเนาะคนแบบนี้เนาะ จะได้ไม่ สืบพันธุ์ต่อไป <laughs> โอ้ วันนี้นะครับเป็นการเริ่มคิกออฟนะครับสำหรับโครงการโคราชเมืองสะอาด หกแปดนะครับเนาะ อำเภอหนองบุญมากก็มีอยู่ห้าตำบลนะครับที่มี หมู่บ้านติด เส้นทางสองสี่นะครับเนาะตำบลหนองบุญนาคตำบลไทยเจริญ ตำบลบ้านใหม่ตำบล หนองหัวแรดตำบลแหลมทองนะครับเนาะ ครับ
เวลาเนี่ยไม่ถ่ายรูป ยังไม่ยังไม่ได้แปดนาทีเนี่ย ไม่ถ่ายรูปรวมกันเรื่องภารกิจเรา เสร็จสิ้นแล้ว
โอ้ครับเดี๋ยวเอาตรงไหนเอาตรงไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรวมถ่ายตรงไหนดี ภารกิจใช้คนนะครับโดยไม่ใช้ เครื่องทุ่นแรงนะครับเนาะอย่างนี้ครับ
หมู่ห้าก็หมู่สองไป รถเนี่ยไหนว่าหมู่หกกับหมู่อะไร สิบเอ็ด
เห็นลูกเลยผมเดียวมาถึงนี่เนาะ ที่แรกนั่นเขาไม่มี
เลยไปไงเดี๋ยวความว่าไอ้ความเดี๋ยวความไอ้รู้แล้วมึงไม่ต้องหรอก อย่าให้นี่ สายต่อเลยนี่นี่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้หรอกยา
นี่ยังอยู่อีกดงหนึ่งเนี่ยโอ้ นกยังอยู่อีกดงหนึ่ง
เดี๋ยวเขาเขาบอกว่าไว้ที่เขาก็ได้
ผู้ใหญ่ กิ่งไม้ ตัดแล้วเนาะเนาะ ทีมงานจิตอาสา ครับสุดเขตนะครับของนครราชสีมา ครับตอนนี้เดินทางกลับ ไปต่ออีกจุดหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้เริ่มพร้อมกันนะครับทั่วจังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะที่ มีเส้นทางนะครับ ผ่านจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะ มีการพัฒนานะครับปรับภูมิทัศน์ ในทุกๆตำบลทุกหมู่บ้านนะครับเนาะ ก็ วอนไปถึงผู้ที่ จะนำขยะมาทิ้งริมถนนนะครับฝาก นะครับทิ้งลงถังขยะนะครับทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะครับเนาะ ไม่ทิ้ง ริมถนนนะครับเนาะ ทำให้ถนนสกปรกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ นี่ครับ หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นฝีมือของคนที่ทำความสะอาด
เออโอ้นี่นี่ <laughs> ลืม เรื่องของเรื่องคือลืม <laughs> ครับนี่ ครับสำหรับคลิปนี้นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่อง Song ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ